สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงแบบ 12 ราศีนะคะ เป็นภาพรวมในเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภความรักให้กับกลุ่มชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ สัญลักษณ์ตัวแทนของชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิก คือแมงป่องนะดาวประจำตัวคือดาวอังคารเลขศาสตร์เป็นเลข 3 นะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะเป็นกลุ่มของชาวธาตุน้ำ นะคะ แต่ว่าดาวประจำตัวดันเป็นธาตุไฟ ฉะนั้นกลุ่มชาวราศีพิจิกนะคะ จึงจะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะจริงๆแล้วก็ใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองมุทะลุดุดันเลยนะคะ แต่ว่าดุดันไม่สู้ราศีเมษนะคะ ก็มีความใจเย็นเพราะว่าเป็นกลุ่มธาตุน้ำอยู่บ้างนะ แต่ก็มีความที่เป็นผู้ที่กล้าได้กล้าเสียใจนักเลงนะคะ แล้วก็ไม่ยอมคน แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า จิตใจลึกๆแล้วนะคะ เป็นคนที่ใจอ่อนนะ แล้วก็หลงเชื่อคนง่ายๆนะชอบเข้างานสังคมรื่นเริงบันเทิงใจชอบงานศิลปะนะคะ แล้วก็มักที่จะแสดงความเป็นผู้นำเหมือนกับชาวราศีเมษนะคะ แต่อาจจะมีความยึกยักยึกยักไม่กล้านะคะ แล้วก็ สามารถที่จะสื่อสารได้คล่องแคล่วนะฉับไว แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่อาจจะขี้หลงขี้ลืมได้ในบางจังหวะนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความรวดเร็วนะ ตัดสินใจเร็วได้ในบางอารมณ์เช่นกัน บางครั้งก็มีความหุนหันพลันแล่นนะคะ แล้วก็นิสัยนะคือเป็นคนที่เย่อหยิ่งนะคะ ชอบโอ้อวด นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับบางครั้งอาจจะมองว่าคนอื่นเนี่ยด้อยกว่าตัวเองนะคะ จึงขอให้ชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะลดในเรื่องของทิฐินะคะของตัวเองลงบ้างนะคะ เหมือนกับว่าอย่าโอ้อวดนะคะ อย่าแสดงออกถึง ความนะคะมีความเก่งกาจความรู้ความสามารถ เดี๋ยวจะกลายเป็นไปสร้างศัตรูคู่อริคนอิจฉาเราได้นะคะ ก็เพลาๆลงบ้างนะคะ เรารู้ว่าคุณเก่งนะ เรามาดูนะในเรื่องของดวงดาวนะคะ ที่จะมีผลต่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็มีดาวศุกร์นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักนั่นแหละนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตรนะกับดาวอังคารเนาะนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินของชาวราศีพิจิกจะเป็นดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพอรินะคะ การงานก็อยู่ภพอรินะคะ แต่ว่า ดวงดาวที่จะมีการโคจรยกย้ายในช่วงของเดือนเมษายนจะเป็นดาวศุกร์นะเข้าราศีมีน นะคะ ในภพอริเช่นกัน ส่งผลนะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกด้วยนะ การจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของ ความที่เหมือนกับว่า ความรู้สึกอยากได้ของชาวราศีพิจิกนะคะ มันจะมีความรู้สึกอยากมากนะ เพราะว่าดาวศุกร์ไปร่วมกลุ่มกันกับดาวราหู ถึงขนาดแบบว่าไม่มีเงินจะซื้อแต่ก็อยากได้นั่นแหละนะคะ เกิดความรู้สึกนะ มีความอยากมากเป็นพิเศษนะ ขนาดแบบจะเป็นหนี้เป็นสินก็ต้องซื้อให้ได้ เพราะว่าอยากจะซื้อสิ่งนี้มาโอ้อวดนะคะ ไม่อยากจะให้คนดูถูกอย่างนี้นะคะ ไม่อยากจะให้คนเหยียดหยามเนี่ยนะคะ ก็ระมัดระวังด้วย เดี๋ยวจะสร้างหนี้สร้างสินนะคะ เดี๋ยวจะเป็นหนี้บัตรเครดิตอะไรต่างๆนะ เพราะว่าอาจจะเหมือนกับว่ากลัวน้อยหน้านะ กลัวเสียหน้านะคะ แล้วก็จะทำความเดือดร้อนให้กับตัวเอง ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะ ระงับความอยากของตัวเองไว้ด้วยนะ พอดาวศุกร์นะ ความต้องการกิเลสเนี่ยนะคะ ความอยากได้ไปร่วมกลุ่มกันกับดาวราหูเนี่ย ระวังในการซื้อในการอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อที่จะสนองความต้องการของตัวเอง นะ เพื่อที่จะไปโอ้อวดคนอื่นเนี่ยนะคะ ระวัง ต่อมานะคะ ดาวอาทิตย์นะ ก็สถิตอยู่ที่ภพอรินะคะ เดี๋ยวในช่วงของกลางเดือนเมษายนจะย้ายแล้วนะคะ ก็ อิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ในเรื่องของการงานก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของ ชื่อเสียง ในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะเหมือนกับมีปัญหากับสังคมรอบข้างด้วยเช่นกัน นะ การงานไม่โดดเด่น ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือนะคะ ก็เหมือนกับว่าต้องช่วยตัวเองไปก่อนนั่นแหละ ชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็นะคะ ในช่วงของวันที่ 22 เมษายนนะคะ ดาวเกตนะคะ จะมีการโคจรย้าย นะคะ ไปร่วมกลุ่มกันกับดาวเสาร์แล้วนะคะ อยู่ภพพันธุ นะคะ ก็กลุ่มชาวราศีพิจิกนะ ถ้ามีในเรื่องของการเดือดร้อน ในเรื่องของการเงิน อยากจะขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ การเงินการงานนะคะ หรือว่าอยากจะขอในเรื่องของความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้ ไปมองถึงครอบครัว นะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องของเรา เขาจะให้ความช่วยเหลือเรา เขาจะให้กำลังใจเรานะ คนอื่นช่วยเราไม่ได้ณตอนนี้เวลานี้แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะคอยช่วยเหลือคุณนะ ฉะนั้นอย่าไป ขอความเห็นใจจากคนอื่นนะ คนอื่นมีแต่อิจฉา คนอื่นมีแต่สมน้ำหน้า คนอื่นจะมีเหมือนกับว่าคอยกลั่นแกล้ง คอยซ้ำเติม คอยเหยียดหยามคุณ นะคะ ชาวราศีพิจิกต้องเหมือนกับว่าหันมาพึ่ง ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หันมาพึ่งคนในครอบครัว หันมาพึ่งคุณพ่อคุณแม่ คุณญาติ คุณพี่ป้าน้าอาแล้วนะคะ ภพพันธุโดดเด่นในเรื่องของการช่วยเหลือนะ support ดูแลคุณนะคะ ต่อมาดาวอังคารดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะคะจะมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนในช่วงของปลายเดือนนะคะดาวประจำตัวของชาว ราศีพิจิกอยู่ภพอริฉะนั้นนะคะอุปสรรค นะคะสิ่งแวดล้อมสังคมรอบข้างไปสถิตอยู่ที่ภพอริ นะคะไปเจอศัตรูนะไปเจอคู่อริต่างๆนะรุมนะคะรุมโทรมเลยหรือเปล่านั้นนะคะให้ระมัดระวังตัวให้ดีนะคะเหมือนกับว่าแม้นะคะดาวอังคารจะไปนะสถิตอยู่ที่ราศีมีนไปภพอริแล้วนะคะก็จะเหมือนกับว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ เพื่อนนะกัลยาณมิตรนะสังคมรอบข้างนะคะหรือว่าคนที่เหมือนกับว่าเข้ามาแสดงออกถึงความรัก นะคะอาจจะปลอมตัวมานะคะอยากจะให้เหมือนกับว่า มาเป็นคนรักเรามาขอเป็นแฟนเรามาทำดีกับเรามาพูดดีกับเรา มาเหมือนกับว่ามาล้วงความลับของเราเพื่อที่จะไปพูดให้คนอื่นฟังก็ได้ถ้าสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยที่แบบเหมือนเป็นหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายทั้งหลายนะถ้าจะเปิดใจมีความรักก็ให้ระวัง นะคะคนที่เหมือนกับว่าจะเข้ามานะแกล้งทำเป็นพูดดีกับเราแกล้งทำมาเป็นเพื่อนกับเรานะเป็นพูดเหมือนเข้าข้างเราแต่แล้วนะคะอาจจะนำความลับของเราไปบอกคนอื่นไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะแบบนี้คือเหมือนกับ มาทำดีกับเราแกล้งดีกับเราแต่นะคะนำความลับของเรานะคะไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยนะเป็นศัตรูที่อาจจะทำร้ายเรานะคะแทงข้างหลังเราก็ได้นะไม่ควรที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจใครนะคะ ในช่วงของปลายเดือน แล้วก็นะวันที่30เมษายนนะคะ มีดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นดาวเกี่ยวกับในเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณงามความดีนะสิ่งดีงามนะเขาก็จะออกจากภพอริแล้วนะต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะหรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านจะได้รับการช่วยเหลือ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจากบุญกุศลที่เคยทำไว้ นะคะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปก็เหมือนกับว่าทำบุญแล้วจะขึ้นแล้วนะคะทำบุญกับคนแล้วนะก็จะเหมือนกับว่าบุคคลนั้นก็จะกลับมาตอบแทนบุญคุณเรานะคะ ปัตตนิ ใช่ไหมตนุกดุมพะสัชชะพันธุปุตตะอริ นะคะก็เหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะเหมือนกับ สิ่งที่ทำนะคะให้นึกถึงบุญกุศลคุณงามความดี นะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ตามไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆก็ตามนะให้นึกถึงกุศลที่ทำไว้นะคะแล้วจะดีเองนั่นแหละนะคะแม้จะเหมือนกับมีคู่อริศัตรูนะที่คอยกลั่นแกล้งนะคะแต่เขาก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะทุกราศีนะจะเจอกันหมดในเรื่องของคู่อริศัตรูนะคะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาราศีพิจิกนะเป็นเรื่องราว นะคะ การงานนะคะสิ่งใหม่ๆที่จะทำนะคะ หลายคนหลายท่านอาจจะมีการที่ไปสนใจสิ่งใหม่นะคะ ดาวราหูเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารการต่างประเทศ นะการค้าขายออนไลน์นะหรือว่าบางคนท่านอาจจะเหมือนกับว่าเพิ่งหันมาเจอในเรื่องของธุรกิจการงานนะการต่างประเทศต่างๆ ธุรกิจที่ทำนะจะแพร่ขยาย หรือว่าการขยายนะกิจการงานนะเกี่ยวกับ ไปถึงต่างประเทศได้นะมีชื่อเสียงโด่งดังได้ ค้าขายนะจากประเทศไทยไปถึงนะต่างประเทศนะอาจจะเป็น ประเทศที่คุณเกี่ยวข้องนะก็ได้สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว แต่สำหรับคนที่นะเป็นลูกจ้างนะคะเป็นพนักงานประจำเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะแต่จะมีความที่แบบเหมือนมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับอาจจะเป็นอาชีพเสริมเล็กๆน้อยๆนะคะงานค้าขายออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะคะเข้ามาทำให้เหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกนะได้หยิบจับนะเป็นอาชีพเสริมเป็นรายได้เพิ่มเติมได้ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะจะมาเล่าในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกช่วงของเดือนเมษายนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทำนายเป็นดวงภาพรวมนะมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่า มีความพยายามนะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้รับความมั่นคงความสำเร็จมาบางคนท่านเหมือนกับว่า มีโอกาสที่จะเหมือนกับ รอคอยในเรื่องของการสร้างความสำเร็จในชีวิตนะเงินลงทุนลงแรงไปนะคะจะงอกเงยกลับมาแน่ๆนะความสำเร็จจะเกิดขึ้นแน่ๆในสิ่งที่ทำนะคะการหว่านพืชแล้วก็จะมีผลกำไรตอบแทนกลับคืนมาหรือว่าการยื่นสินเชื่อเครดิตต่างๆก็จะได้รับการตอบรับกลับมาอย่างรวดเร็วนะคะหมดสภาวะในเรื่องของการหมดเวรหมดกรรมนะคะเจ้ากรรมนายเวรนะคะปัญหาต่างๆนะหมดไปนะแต่อาจจะมีปัญหาสิ่งใหม่นะเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นจะต้องพยายามแล้วนะคะจะต้องพยายามที่จะฝ่าฟันนะคะเหมือนกับว่า ในเรื่องของปัญหาอาจจะยังไม่หมดไปทั้งหมดนะเหมือนได้อะไรกลับมานะคะยังไม่สำเร็จเท่าที่ควรบางท่านก็มีการที่เหมือนกับว่าคิดจะลงทุนนะคะเพื่อที่จะขยับขยายธุรกิจการงานนะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าต่อยอดมากขึ้นอีกด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆสำหรับใครคิดที่จะลงทุนนะไพ่ออกมาในเรื่องของ The Devil กับความพยายามในเรื่องของการลงทุนหุ้นหวยนะโชคลาภเนี่ยนะคะ โชคลาภนะคะระวังนะคะถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะระวังจะเสียผลประโยชน์นะคะเสีย ในเรื่องของส่วนแบ่งต่างๆนะคะระวังจะเหมือนกับว่ามีการไปร่วมหุ้นลงทุน นะคะ กับคนอื่นเนี่ยให้ระมัดระวังด้วยแต่ไพ่เดอะซันออกมามันเหมือนกับว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ นะคะ มองว่าเป็นในเรื่องของถ้าขาดทุนเสียผลประโยชน์นะคะ เหมือนกับเสียทรัพย์นะคะ หรือว่าเสียทรัพย์สินไปแล้วนะ ถูกโกงไปแล้วนะคะ จะได้กลับคืนมาอย่างสาสมนะคะ ก็เป็นการที่แบบว่าเหมือน เรียกว่าเสียเคราะห์นะคะ ฟาดเคราะห์ไป เสียเงินเสียทองถูกหลอกถูกโกงไปแล้วนะคะ ก็จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาแน่ๆนะคะ โชคลาภความสำเร็จนะ เงินทองทรัพย์สินต่างๆ มันเหมือนกับว่าถ้าหากมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเนี่ย คุณจะต้องนะบริหารจัดการเงินนะคะ ให้มันเหมือนกับว่าต่อยอดนะไปได้หลายๆทางอะนะ คือแบบเหมือนไม่ใช่ที่จะต้องเอาไปซื้อทรัพย์สินที่มันไม่มีประโยชน์อะนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่มีประโยชน์นะ ต้องไปต่อยอดกับทรัพย์สินเงินทองที่เป็นบ้าน เป็นอสังหาริมทรัพย์นะ เป็นทองก็ได้นะคะ เป็นหุ้นก็ได้ที่ไปต่อยอดนะคะ ระยะยาวให้กับเรา ฉะนั้นเงินก้อนที่ได้มานะคะ ก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะคะ เพื่อที่จะไปต่อยอดสร้างทรัพย์สินในอนาคตนะ อย่าให้มันเสียเปล่า อย่าให้มันสูญเปล่านะคะ เรามาดูความรักของคนโสดกันบ้าง ชาวราศีพิจิกนะ คนโสดนะคะ คนโสดอาจจะต้องเหงาหงอยเศร้าสร้อยนะ ใช้อิสระในความโสดของตัวเอง หรือว่าคนที่แบบเหมือนมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะเหมือนกับว่าหากมีคนสวยคนหล่อผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็อย่าหลงเปย์เขา อย่าหลงให้เขา อย่าหลงทุ่มนะคะ กับความรักเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าเจอความรักครั้งใหม่ เจอโอกาสใหม่ๆเข้ามา อย่าเป็นสายเปย์นะคะ อย่าเหมือนกับว่าไปเลี้ยงนะ ไปกินไปเที่ยวไปดื่มไปสังสรรค์ เพื่อที่จะให้คนนี้มารักเรานะคะ เสียเวลาเปล่า เพราะคนที่รักเราเนี่ยนะคะ เขาจะต้องเหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะยากดีมีจนยังไง เขาก็ต้องนะคะ อยู่กับเรา อยู่เคียงข้างเรา ฉะนั้นนะ อย่าไปทุ่มเขามากๆนะคะ ให้มันปล่อยไปตามสบายเลยนะคะ ถ้าเขาจะรักเรานะ ก็ให้เขารัก เพราะว่าเราเป็นเรา เราเป็นคนที่เหมือนกับว่าหาเช้ากินค่ำนะคะ เราไม่ใช่เป็นคนรวยสายเปย์นะคะ เดี๋ยวจะเหมือนกับว่าเปย์จนหมดกระเป๋านะคะ แล้วเขาก็ไปเนี่ยนะคะ ระวังความรักที่มันอาจจะมาในคืนหลอกลวงก็ได้ ชาวราศีพิจิกนะคะ สำหรับคนมีคู่ล่ะมีอะไรบ้างนะคะ คนมีคู่อาจจะมีโอกาสที่จะตกลงปรงใจ นะคะ วางแผนในเรื่องของการที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน สร้างความมั่นคงไปด้วยกันนะ จดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ สร้างหลักปักฐานนะ สร้างบ้าน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อทรัพย์สินเงินทองนะ ที่มันสร้างความมั่นคงให้แก่กันน่ะนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน สำหรับชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสที่มีความรักที่เหมือนจะตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่แต่งงานนะคะ ต่างจากคนโสดมากเลยเนาะ คนโสดต้องเปย์เขานะคะ แต่คนมีคู่คือแบบได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่แบบมั่นคง แล้วก็เชื่อใจไว้ใจจะสร้างหลักปักฐานไปด้วยกันแล้วนะคะ ก็เป็นหน้าไพ่ที่ออกมารู้สึกว่า ทำให้ชาวราศีพิจิกนะคะระมัดระวังหลายเรื่องเลยนะคะระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน นะคะระมัดระวังในเรื่องของการที่เหมือนอาจจะถูกหลอกถูกโกงนะคะ ในการลงทุนร่วมกับคนอื่นเนาะ เรามาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในช่วงของเดือนเมษายนให้กับชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาราศีพิจิกนะทำนายเป็นภาพรวมนะคะ ดวงโดยรวม นะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน ใครตกงานนะอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ ไปสมัครงานได้เลยนะคะ ตามอายุของคุณนะคะหรือว่าบางคนท่านเหมือนมีการสมัครงานไปแล้วนะยื่นเรซูเม่ไปแล้วนะก็จะมีการติดต่อกลับมาให้คุณนะไปทำงานนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของบริษัทเก่านะคะ ที่ทำงานเก่านะคะ ติดต่อกลับมาเนี่ยนะเรียกคุณไปทำงานนะคะ ก็มีโอกาสใหม่ๆ เพิ่มมากขึ้นในเรื่องของการงานนะมีในเรื่องของ ผลผลิตผลกำไรผลตอบแทนนะมีในเรื่องของ สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปนะคะในเรื่องของบุญกุศลด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักก็ นะคะ คนเก่าจะกลับมาความสัมพันธ์นะคะ ก็จะกลับมาเป็นครอบครัวนะคะ เหมือนเดิมหรือว่ามีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ แปดคทาเนี่ยมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะ จากนี้เป็นต้นไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ มีโชคลาภมีเงินทองมีข่าวดีมีความสำเร็จต่างๆนะคะ เลิกเศร้าได้แล้วนะเลิกเหมือนกับว่าหมดกำลังใจได้แล้วนะเลิกคิดถึงอดีตได้แล้วสำหรับใครที่เหมือนกับ รอคอยอะไรที่มันผิดพลาดนะคะ ไม่มีโชคไม่มีลาภเนี่ยเลิกเหมือนกับว่าจิตตกได้แล้วนะต่อจากนี้เป็นต้นไปเดือนเมษายนเนี่ยสิ้นเดือนนะกลางเดือนไปนะก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาความมั่นคงในชีวิตเข้ามาแน่นอน รวมทั้งความรักที่มั่นคงนะคะ ด้วยสำหรับคนที่มีคู่คบหากันมานานแล้วนะคะ ก็เป็นดวงคร่าวๆนะถ้านะคะใครมีปัญหาในเรื่องของดวงชะตานะทักลิงก์ทางไลน์ดูดวงส่วนตัวนะคลิปนี้เป็นคลิปนำทางแนวทางในการดำเนินชีวิตขอบคุณทุกการติดตามค่ะ